สวัสดีค่ะ วันนี้มาคุยกับครูอรนะคะ หลังจากที่ครูอรได้ออกกำลังกายเรียบร้อยแล้วค่ะแต่วันนี้เล่นโยคะค่ะ มี gym ball อยู่ใกล้ๆวันนี้เล่น gym ball ด้วย เล่นอยู่ในบ้าน เพราะว่าอากาศข้างนอกมันร้อนนะคะ ตอนแรกคิดว่าหกโมงเย็นเนี่ยก็จะออกไปเล่นข้างนอก โอ้ไม่ไหว ร้อนมาก ปกติแล้วครูอรตื่นตั้งแต่ตีห้าเราจะยืดเหยียดเล่นโยคะเหมือนที่เคยเล่าให้ฟัง แล้วก็ประมาณสักครึ่งชั่วโมงเนี่ยก็จะไปเดินเร็วอ่ะออกกำลังกายที่หน้าบ้าน เมื่อก่อนไปที่ฟิตเนสนะเดี๋ยวนี้มันมี โรคระบาดอะไรเยอะแยะมากมายก็เลยเออออกที่บ้านดีกว่า ในการออกกำลังกายเนี่ยใช้ gym ball เนี่ยตัวเดียวเนี่ยอยู่เลย อีกตัวหนึ่งที่ครูอรบอกว่า เวลาเราตึงนะคะตามกล้ามเนื้อตามแขนตามขาหลังบ่าไหล่นะทำให้เลือดลมเดินไม่สะดวกครูอรก็ใช้ตัวนี้นี่ foam roll ตัวนี้แหละ ที่มาใช้คลึงใช้นวด เอาน้ำหนักที่ตัวของเรานี่แหละ ใส่มันเข้าไปค่ะครึ่งบ่าครึ่งครึ่งไหล่นะไม่ว่าจะเป็นด้านหน้าด้านหลังด้านข้างได้หมดเลยนั่งทับก็ได้นะคะ เจ้าโรตัวนี้จริงๆแล้วข้างในเนี่ยมีไส้เป็นท่อ พี วี ซี ใหญ่ๆหนักตัวของเราเนี่ยมันทับเข้าไปนะเวลาคลึงข้างหลังเราก็หืมคลึงซะเพลินเลยแหละนะมันได้ใจเหลือเกิน มันก็แตกไง ท่อ พี วี ซี มันแตกเพราะว่าไอ้ตัวเนี้ยครูอรไม่ได้ใช้คนเดียวเมื่อก่อนเนี่ย สมาชิกในบ้านนะใช้ด้วยนะที่ซื้อมาใหม่ๆอ่ะแต่ตอนนี้เขาไม่ได้ใช้แล้วนะเพราะว่าเขาไปซื้อส่วนตัว เออปรากฏว่ามันแตกมันแตกปั๊บครูออนเอ๊ะทำไงดีในเมื่อ มันยังดีอยู่เลยอ่ะคือลูกยางเนี่ยสำคัญมากไอ้ลูกยางตรงเนี้ยนี่มันเป็นยางนะคะเนี่ยยางหล่อตรงเนี้ยสำคัญมากเลย ถ้า มันแข็งแสดงว่ามันยังมีคุณภาพแต่ถ้ามันเริ่มนิ่มเริ่มแตกเนี่ยเราก็ไปซื้อใหม่ได้แล้วมันก็จะไม่ได้ผลอะไรนะคะอย่างเงี้ยนะทีนี้ตอนนั้นมันยังดีอยู่เลยแต่ไส้ในมันแตกครูออนก็เลย เสียดายเอากระป๋องนมเปล่าๆอ่ะที่ขนาดเท่านี้ใส่ใส่เข้าไป ตบมันเข้าไปนะตบมันเข้าไป แล้วก็ อันนี้ก็คือคือแล็กซีนนั่นเองแล็กซีนติดกันมันไหลออกมานะคะยึดมันไว้ ก็ใช้ได้จะได้ไม่ต้องไปเสียตังค์ซื้อใหม่ล่ำไปใช่ไหมคะเสียดายตังค์นะ ครูออนก็เลยบอกว่าใช้ได้ตั้งแต่ชาตินี้ถึงชาติหน้า <laughs> แต่จริงๆแล้วก็ไม่ใช่หรอกก็คือว่าเราก็เปรียบเปยไปนะคะว่ามันมันใช้ได้นานนะเราใช้คนเดียวด้วยแล้วก็กระป๋องในไส้มันเป็นอลูมิเนียมใช่ไหมคะมันไม่มีทางที่จะแตกเหมือนท่อ พี วี ซี นะเพราะฉะนั้นมันใช้ได้นานนี่ครูอรใช้หลายปีแล้วนะคะไปซื้อที่ห้างสรรพสินค้าแผนกกีฬานะ ราคาถูกด้วยตอนนั้นได้ลดราคาเราใช้เราใช้ไอ้ gift เขาเรียกอะไรอะ gift voucher เป็นมีส่วนลดนะคะใช้ได้ตั้งหลายปีเลยนะคะนี่ก็เพิ่งจะเห็นนะว่ามันเริ่มที่จะนิ่มละ เนี่ยตรงเนี้ยยางมันนะคะยางมันก็จะเริ่มนิ่มละ เราเขาเรียกว่าดอกยางนะเหมือนกับยางรถยนต์นะนะแต่ว่าอันนี้มันก็เป็นคนละลายกันนะคะเปรียบเทียบให้ฟังเฉยๆค่ะดีมากๆเลยนะคะอันนี้ครูออนแบบไม่ได้โฆษณานะไม่ได้โฆษณาอะไรหรือค่าโฆษณาอะไรทั้งสิ้นแต่จะบอกว่าเจ้าสิ่งสิ่งนี้แหละเป็นสิ่งที่ทำให้ครูออนหายจากโรคตึงคอบ่าไหล่ออฟฟิศซินโดรมทุกอย่างเลยนะคะไม่ว่าจะเป็นเอ่อเรียกอะไรสลักเพชรจมมั่งบ่าไหล่จมคอตึงอะไรเนี่ยอันนี้แหละค่ะนะเจ้าตัวนี้แหละทำให้หายค่ะการนอนเนี่ยทำให้เส้นยึดอยู่แล้วนะตื่นมาตอนเช้าเนี่ยเราจะรู้สึกว่าเราตึงใช่ไหมคะเอาตัวนี้แหละค่ะ นวดไปเลยค่ะเขาบอกว่าตรงไหนที่มันป่วยหมายถึงว่าถ้ามันตึงอะนะมันมีอาการเนี่ยมันจะเจ็บมากนะแค่เราเอาขาเอาเอาขาไปพาดมันเนี่ย พาดนิ่งๆเนี่ย สมมติว่ามันมีก้อนที่ตรง น่องเราเนี่ยเอาน่องไปพาดปุ๊บมันเจ็บจี๊ดไปในหัวใจเลยนะคะเนี่ยต้องค่อยๆทำค่ะอย่าใจร้อนนะใจเย็นๆค่อยๆทำเพราะว่าถ้าเราใจร้อนเนี่ยเกิดการอักเสบขึ้นมาเนี่ยเราก็จะบาดเจ็บเข้าไปอีกนะคะก็เป็นเทคนิคเนาะวันนี้มาเล่านะมาเล่ามาคุยกันเล็กๆน้อยๆจริงๆแล้วความรู้เหล่านี้ทุกคนก็หาได้นะคะเยอะแยะไปในแหล่งความรู้ต่างๆมากมายค่ะคลิปต่อไปนะค่อยมาคุยกันต่อละกันนะคะยังมีเทคเทคนิคเยอะแยะเลย ที่ครูออนมีเฉพาะตัวของครูออนเองนะประสบการณ์ของครูออนเองไม่เกี่ยวกับคนอื่นนะคะสำหรับคลิปนี้เอาไว้แค่นี้ก่อนนะคะอย่าลืมนะคะกดติดตามให้กับครูออนด้วยนะคะเราก็จะเรียนรู้ไปด้วยกันนะใครมีอะไรดีๆก็บอกครูออนด้วยค่ะแล้วพบกันใหม่นะคะสวัสดีค่ะ